สวัสดีค่ะ สมายนะคะลลิดาธนานุประดิษฐ์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็น sticker creator นะคะ แล้วก็มี character ชื่อว่าคุณหมีกับเจ้าเหมียวค่ะ รวมถึงมีเพจด้วยนะคะ ชื่อว่า Smile Siam นะคะสำหรับสมายนะคะ สมายคิดว่าตัว NFT Art เนี่ยมันค่อนข้างมาแรงมากๆเลยในยุคนี้ เพราะว่ามันเป็นยุคของดิจิตอลเนอะแล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็เริ่มมาลงทุนเกี่ยวกับภาพวาดหรือว่าภาพเขียนเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มมีมูลค่ามากขึ้นค่ะ เป็นที่แบบที่น่าจับตามอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเริ่มเข้ามาสู่ในวงการของ NFT Art เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้มากกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างแปลกแล้วก็ใหม่แล้วก็น่าสนใจค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะ เราเริ่มต้นกันจากศูนย์จริงๆค่ะ ก็คือเราจะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้กันตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Procreate โปรแกรม RoughAnimator ไปจนถึงการสร้างสติกเกอร์ไลน์แล้วก็ NFT Art รวมถึงช่องทางแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็เทคนิคอีกมากมายเลยค่ะ ในการสร้างคอนเทนต์แล้วก็ผลงานของเราให้เป็นที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดได้อีกมากมายเลยค่ะ สำหรับตัวคอร์สนี้นะคะ คนที่จะมาเรียนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไรเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีพื้นฐานทางด้านคริปโตหน่อยเนี่ยก็จะค่อนข้างดีมาก เพราะว่าบางทีมันก็จะมีศัพท์เฉพาะบางอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ เพราะสมายสอนตั้งแต่ต้นเลยสำหรับตัวอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ในคอร์สนี้นะคะสมายแนะนำว่าจะต้องมีตัว iPad ค่ะ รวมถึง Apple Pencil ด้วย แล้วก็จะมีคอมไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น MacBook หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาทั่วไปก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ทั้งสองอันนี้ในการทำงานค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่าเราจะสามารถสร้างรายได้ได้จากการวาดรูปการสร้าง character ได้ยังไงเนี่ยสมายก็อยากจะชวนทุกคนไปดูกันเลยค่ะ กับ chapter แรกของเรานะคะ ไปดูกันเลย